แม่ฮักมานั่งเฝ้า <coughs> มื้อนี้มามาถามความรู้สึกเพิ่นเด้อ ช่องคุรี เจ โอ วัน Official กับช่องแม่สตอรี่เด้นี่ ได้ตั๋วแล้วเด้เนาะค่ะ ไปแลกยัง
จั่งใด
แลกแล้ว
ค่ะแบบว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดหนังนี่
เป็นจั่งใด
รู้สึกก็อยากสนับสนุน
อืม อยากสนับสนุนเนาะ อยากสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
นะ วงการหมอลำนะ ความสำเร็จ
ให้โด่งให้ดังเนาะ
เออ
อืม
ความสำเร็จ
จ้ะ ซึ่งแบบว่ามันเป็นหมอลำหลายคณะมารวมตัวกันเนาะค่ะเนาะ
เออบอส บอสตั้งใจคักบอส
ค่ะ
บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ
ค่ะ
เลาก็ได้คัก
ยิ่งเห็นเมื่อก่อนนี่อั่น
กำลังใจเลานะ
เพิ่น ค่ะ ก่อนเพิ่นเฮ็ดพิธี อั่น ยกอ้อยอคูนี่แฮ่งแต่ขนลุกคัก
ได้ไปบ่คะ
เพิ่นอยู่กรุงเทพค่ะ
ไม่ได้ไปจ้ะ
โอ้ บ่ได้ไปแต่ว่าตอนงานน้องได้ไปไหม
ไป แต่ว่าแต่ว่าถ้ามาโซนกรุงเทพนี่ไปทุกจุด
ตอนที่น้องขึ้นบ้านใหม่ได้ไปไหม
ไปเบิดแล้วอยุธยออยุธยามันไปเบิดแล้ว
รอแต่กรุงเทพ
จ้ะ
เออไปแล้ว
สุพรรณมันก็ไป
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เพราะว่าหยุดงานไม่ได้
อ๋อจ้ะ อ๋อหยุดงานบ่ได้
นี่ก็เป็นความฮักความแพงของทุกคน
เพิ่นฮักเพิ่นแพงของเพิ่นเท่าใดพี่น้อง
เพราะว่าผู้ใดก็ตื่นเต้นค่ะผู้ใดมาเห็นก็ตื่นเต้น
เว้าดังๆนี่ค่ะจั่งสิได้ยิน <laughs> บ่ต้องอายดอกค่ะบ่ต้องอาย
เสียงแอดมินนี่เสียงดัง
พอได้เอาไปลงเนาะ เขาสัม เขาให้สัมภาษณ์ความรู้สึก
แบบว่าเราก็อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าผู้ใดมาก็ตามแต่มีแต่ว่าขนลุก
แม่น
แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงก็ขนลุกลางคนมาเปิดประตูมาจ๊ะเอ๋พ้อเห็นป้ายคายอ้อก็ขนลุก
โอ้ย
มื้อปิดวงได้ไปบ่คะ
บ่ได้ไปลางาน
โอ้ ท่าให้กำลังใจอยู่กรุงเทพเนาะ
ก็เบิ่งไลฟ์สดตลอด
แป๊บหนึ่งนะคะพี่
น่ะเห็นบ่ นี่แม่เอื้องก็มานั่งเฝ้านำกัน
นี่ค่ะ
มาแต่
น้องเอื้องค่ะน้องเอื้อง
แม่เอื้องนี่มาแต่อุดร แม่เอื้อง แม่คุลี
เป็นเอ่อถามไหมคะเป็นคน
นี่มาจากศรีสะเกษเด้อยาย
ไม่
แฟน
ฉันมาจากศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษ
จ้า
อุตรดิตถ์ผมอยู่กสิณ
อยู่ไสก่อน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ใกล้ๆอุดร
ฉันเหมือนได้ยินเสียงโทรศัพท์ใครดัง
แถวพระ
แต่จริงๆเป็นคนสุรินทร์ค่ะ คนสุรินทร์แต่ว่ามาทำมาหากินอยู่อุดร
แต่ไปอยู่อุดร แม่เอื้องนี่ไปอยู่อุดร
แต่ว่าก็มาเฮ็ด YouTube นำเอิ้นนี่ล่ะค่ะของสาวน้อยแหน่ก็ทั่วไปแหน่ค่ะเราแบบว่าเราสะดวก
เสียงเพลงหรือเปล่า
บ่แม่นของฉันดอกยาย
จุดใดเราก็ไปแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อ
ของยายบ่ยายดูดู ของยายยายยายโทรศัพท์ยายหรือเปล่านัดเพื่อนไว้ไหม
งานถือว่างานใหญ่แล้วก็ครั้งแรกเนาะค่ะเราได้มาพ้อกันตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ
เออ
เป็น
ไม่มีใช่ไหม
บะ
เสียงเพลง
หูฉันแว่วหูฉัน
นำ
เสียงเพลง
แว่ว
ได้พ้อคือเขาเอิ้นว่าส่ำพี่น้องมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะอีหลีเดะ
ได้ยินอยู่
ความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง
มันมันได้สร้างรอยยิ้มเดะเนาะค่ะเนาะคลายเครียด มาเห็นกันเห็นบ่คนมาเห็นปุ๊บก็มีแต่รอยยิ้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ
สองทุ่มแล้วเนี่ยจะเบิ่งหนัง
อืมขนาดว่า
ขนาดบ้านคนละที่ <laughs>
จอง จะได้เบิ่งหนังแต่ว่ามาถ่าตั้งแต่อันที่หยังห้างเปิดสิบโมงเช้ายังใจเอาบ่ใจเอากับพี่น้องเบิ่งเอาโลดค่ะว่าทำคลิปได้ส่ำใด
ถ้าไปเบิ่งหมอลำก็ไปทะ เอ่อ ก็ไปสัมภาษณ์คนเฒ่า
คือหนูก็เป็น อยู่อะ
เป็นจั่งใด มาชมน้องอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงจั่งซี้นะเว้าลาวเพิ่นก็เว้านำจ้ะ
ตอนนี้ก็เตรียมงานเตรียมหยัง บ่หลับบ่นอน
แต่เว้าเขมรบ่เป็นเด้อค่ะ <laughs>
เพิ่นบ่ค่ะว่าเพิ่น อ่าบ่รู้จักพักจักผ่อน
สวัสดีครับ
พี่จอบค่ะขอเวลาแป๊บนึงนะคะให้พี่ถ่ายหน่อยใกล้ใกล้เสร็จแล้วค่ะแป๊บ
แป๊บเดียวสัมภาษณ์แต่เป็นคนๆจ้ะความรู้สึก
อ๋อ
พ่อฮักแม่ฮัก
แล้วนี่ทางช่องนี้มาแล้ว ค่ะค่ะ ค่ะ กล้องเล็กๆด้วยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไปสำหรับก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม
อ้าว เอาสองคนใส่กันก็ได้ มันได้แปดนาทีแล้วบ่ยาย
เอาได้ละพี่จอบ
ฮะ
ติดมือนะ
อ้าว ขอบคุณพี่น้องเด้อ
เบิ่งแฟนคลับบ่แฟนคลับ้เบิ่งเอา
ขอบคุณโอ จ้าจ้า
พวก
โอ้ย สุดยอดเลยนะคะ นี่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งโดยแท้พ่อฮักแม่ฮักทั้งคู่เลย เฝ้ารอเมื่อใดลูกมาหานี่บ่มีพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง นี่ละ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับการให้พูดคุยด้วย
ครับ
ให้ถามความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ดีใจบ่ลูกสาวได้มาแสดงภาพยนตร์คายอ้อ ฮะ ให้ถามหน่อยว่ามักแฮงบ่
โอ้ยดีใจแล้วเนาะจนได้นำ
ใจ
น้องได้แสดงครั้งแรกในชีวิตเนาะ
มาเนาะ
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองแม่นบ่ ภูมิใจเนาะ
พูดแฟนคลับเรา
นี่โอ้ นี่เห็นบ่
พ่อกับลูก
ตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้ เช่นเดียวกันเราไม่กล้าเปิดตัว
ครับ
จะได้ไปเฮียนจะได้อยู่ใกล้น้อง แต่ก่อนนี่เวลาสิไปหาน้อง โอ้ย นี่ก็แม่นี่อยู่หน้าเลย หน้าเวทีเลยค่ะนี่ เพิ่นตัดผมสั้นเลยเนี่ย <laughs> เพิ่นใส่หมวกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อน บัดนี้อยู่หม่องไหนมาโชว์อีกแหน่ มีอีกบ่ เอามาโชว์แหน่
มีหลายหลาย
หลายๆ เปิดมาเบิ่ง เปิดมาเบิ่ง เอ้ย อ่อนซ้อนเพิ่นนะคะ ความฮักความแพงของพ่อฮักแม่ฮักนี่ ยอมอีหลี รักอย่างบริสุทธิ์ มีแต่จะให้น้องประสบความสำเร็จ มื้อนี้ดีใจหลายเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ เรามานั่งเบิ่งรูปลูกสาวเรา <laughs> โอ้ยเนาะ ข้าวข้อยก็บ่อยากเดะ ถ้าข้อยไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งข้อยอิ่มทิพย์ อีหลีติยาย
น้ำก็ไม่น้ำก็ไม่หิว
น้ำก็ไม่หิว ห้องน้ำก็ไม่เข้า ยังว่า บางทีอยู่ยันสว่างอยู่ได้ยังไง ไม่รู้เหมือนกันเลย
ไปทุกงานเลย
นับไม่ได้ว่าไปดูน้องกี่ครั้ง ตอบบ่ได้นะคะ เช่นเดียวกัน หัวใจเดียวกันเนาะ
ถ้า ถ้าอยู่โซนกรุงเทพไปหมด
จ้ะ บางทีเข้ามาบ้านกรุงเทพก็มา เนี่ยตลาดตะวันนาก็มาค่ะ อ่า อะไรนะ นวนครก็ไป อยุธยาก็ไป แต่ชนยังไม่ได้ไป ว้าว นี่ โอ้นี่ก็
แฟนครับ
บอสบอสเออ
บอดบอด
บอสโจนี่ พ่อลูกคู่บุญเนาะ เออ เห็นบ่ เปิดมาไหม เปิดมาไหม มีอีกบ่
เท่ว่าเท่ว่านี่
อ่า นี่ก็บอสค่ะ นี่ก็บอส โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เอ้ย เบิ่งทีละ ใส่น้องอุ๋งอิ๋งมีอีกบ่รูปเก่าๆ
นี่
อ่านี่ก็น้องอุ๋งอิ๋งค่ะนี่นี่นั่นเห็นบ่อยู่หน้าเวทีโอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่นเด้ความสุข
ครับ
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันได้มาพบกันก็ถือว่าเป็นความสุขเนาะค่ะเนาะ
สัมผัสเกือบสิบคนแล้วมันต้องได้ลงคลิป
เออสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆพูดคุยไปเรื่อยๆ
โทรศัพท์ก็เต็ม
เราถามอีหลีปานิสิเวลาน้องเวอร์ชันหนาวันที่ยี่สิบกันยาไปไหมเปิดวงสาวน้อยที่บ้านแพงไปบอวันเปิดวง
วันที่เท่าใดก่อน
ยี่สิบกันยาอีกสามเดือนข้างหน้า
เพิ่นก็รับปากว่าท่านใด
เบิ่งกันเบิ่งงานเบิ่งงานก่อนเบิ่งหน้างานก่อน
จ้ะ แต่ว่าจะเป็นวันเสาร์อ่ะวันเสาร์วันอาทิตย์
มาผู้ใดสิกินบักคัก
สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่านี่อีหลาชุดนี้งามสีเขียวเหนียวซับชุดนี้สวยมาก
งามบ่ได้งามบ่ มีเบิดเต็มอาญะ
จ้าเก็บไว้ทุกเวอร์ชันฉันแทบว่าสิบลบซ้ำมันสวยในมือถือมันเก่งสี่เครื่องในคอมพิวเตอร์อีก <laughs> โอ้ยพี่น้องคะนี่ล่ะออ
ช่อง
เดี๋ยวหนูถือ
นซ่อน
ช่องผู้ลี่บ่
ตายอีกแล้ว
ค่ะ
ผู้ลี่บ่
จ้ะ
ช่องผู้ลี่บ่
ครูลี เจ โอ วัน จ้า
เบิ่งไลฟ์สดอยู่
จ้าไปประจำถ้าอยู่แถวศรีสะเกษบุรีรัมย์ค่ะสุรินทร์ร้อยเอ็ดอันใดไปได้ไปปึ๊บ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าเป็นหยังมันบอกบ่ถูกใจมันอยากไปพ่อบ้านก็ขับรถไปเด้เออ
กันแหล้ว
ค่ะฝนตกโอ้ยเดี๋ยวสิเว้าเอาเอาคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อ
คร
เดี๋ยวัสิเว้าสู่ฟังขอบคุณอภิไทยขอบคุณนะครับ
บ คร
ขัอบคุณพ่อฮักพ่อฮักคือหยังเอาตัวไผ่เนี่ยค่ะพ่อฮักกรุงเทพเนาะจ้ะ
บ ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ